ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อได้รับความเจ็บปวดสีหน้าของชายชุดแดงก็ดุร้ายยิ่งขึ้นดวงตาทั้งสองข้างของมันแดงก่ำความโกรธแค้นพุ่งถึงขีดสุดจนทำให้มันสูญเสียสติและเหตุผลกระทั่งยามนี้มันปรารถนาเพียงการสังหารเฉินเซี่ยงเท่านั้น ในโลกเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่เป็นนักปรุงยาย่อมแข็งแกร่งไม่ธรรมดายิ่งตอนนี้ผู้คนยิ่งได้เปิดหูเปิดตาโดยเฉพาะเหล่าผู้ที่บรรลุขอบเขตนิพพานความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงที่ปรากฏทำให้พวกเขารู้สึกอับอาย เงาร่างกิเลน ชายชุดแดงคำรามลั่นก่อนที่เบื้องหลังของมันจะปรากฏเงาร่างของกิเลนขนาดยักษ์ย้ายฉากที่เกิดขึ้นทำให้ผู้คนที่เห็นรู้สึกอัศจรรย์ทั้งตกตะลึง เฉินเซี่ยงสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่ไม่ทำแต่ยิ่งอีกฝ่ายใช้ปราณกิเลนปราณมังกรภายในร่างของเฉินเซี่ยงกลับยิ่งเดือดพล่านด้วยความตื่นเต้นพวกมันไหลทะลักออกมาจากร่างกายจนทำให้ทั่วร่างของเฉินเซี่ยงเปล่งอำนาจที่น่าสะพรึงกลัว ปราณกิเลน ทันทีที่สิ้นคำกล่าวเงาร่างกิเลนด้านหลังชายชุดแดงก็พุ่งผสานเข้าไปในแขนของมันก่อนที่แขนเริ่มขยายขนาดจนแขนเสื้อปริแตกเส้นโลหิตปูดปนทั้งปราณลวดลายกิเลนที่เปล่งแสงเจิดจ้าขึ้นที่แขนของมัน ชายชุดแดงชกหมัดเข้าใส่เฉินเซี่ยงทำให้เฉินเซี่ยงสัมผัสได้ว่าแรงกดดันที่กดทับตัวเขาทวีความรุนแรงมากขึ้นนอทั้งยังกดดันจนต้องร่นถอยไปหลายก้าวแต่นั่นไม่ได้แปลว่าเฉินเซี่ยงได้กว่า เฉินเซี่ยงปลดปล่อยปราณมังกรอย่างบ้าคลั่งก่อนที่ด้านหลังของเขาจะปรากฏเงาร่างมังกรสีทองขนาดใหญ่ เมื่อเงาร่างมังกรทองปรากฏผู้คนที่ประจักษ์ด้วยตาตนเองล้วนตกตะลึงนั่นเพราะมันคือมังกรทองขนาดใหญ่ที่เปล่งประกายระยิบระยับงดงามและน่าเกรงขามฉากที่เกิดขึ้นทำให้ผู้คนหวาดกลัวทั้งยังสัมผัสได้ราวกับว่าโลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือน เฉินเซี่ยงคำรามลั่นพร้อมกับเงาร่างมังกรทองเปล่งคำรามที่ดูราวกับสะเทือนไปทั้งสวรรค์เงาร่างมังกรทองกลายเป็นลำสิงทองสิงทางพระศีลเข้ากับหมัดของเฉินเซี่ยงก่อนที่เขาจะชกหมัดเข้าปะทะกับหมัดกิเลนของชายชุดแดง ปราณกิเลนที่ทรงพลังและปราณมังกรที่น่าเกรงขามเข้าปะทะเสียงระเบิดดังกึกก้องราวกับสายฟ้าทั้งปรากฏแสงสีทองเจิดจ้า ชายชุดแดงแผ่เสียงร้องที่น่าสยดสยองแขนข้างที่จู่โจมเฉินเซี่ยงให้แก่วงไร้กระดูกทั่วร่างไร้กำลังกระทั่งไม่อาจหยัดยืนทั้งมุมปากปรากฏสายโลหิตสีม่วงไหลรินอย่างน่าสยดสยอง เจ้า นี่เจ้าทำอะไรกับข้า สีหน้าของชายชุดแดงเปี่ยมไปด้วยความหวาดกลัวและโกรธแค้นตันเถียนของข้า ค่ะ แขนของข้า อำนาจหมัดเมื่อครู่ของเฉินเซี่ยงปะทุขึ้นภายในตันเถียนของชายชุดแดงก่อนเข้าทำลายล้างจากภายในส่วนแขนของมันเฉินเซี่ยงใช้ฝ่ามือหลอมกระดูกเข้าทำลายกระดูกของมันโดยตรง ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้ผู้คนล้วนคิดว่าความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงและชายชุดแดงนั้นทัดเทียมแต่ยามนี้ความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงกลับเหนือกว่าทั้งยังน่าสะพรึงกลัวชายชุดแดงแห่งเขาปั่นป่วนแรกเริ่มนั่งหมดแรงไร้กำลังอยู่บนพื้นทั้งตันเถียนแขนและขาต่างถูกทำลายด้วยพลังที่แข็งแกร่งกว่า เฉินเซี่ยงกล่าวเย้ยหยันอ่อนแอแต่ยังกล้าอวดเบ่งเจ้านี่มันรนหาที่จริงๆคำกล่าวของชายชุดแดงเมื่อครู่ถูกเฉินเซี่ยงสนองกลับทั้งหมดและยังนับเป็นการสนองกลับที่เจ็บแสบและน่าอับอายอย่างที่สุด ชายชุดแดงสั่นสะท้านก่อนแผดเสียงคำรามพวกเจ้ายังจะยืนนิ่งอยู่อีก รีบจับมันเร็วเข้าสังหารมัน สังหารปีศาจอย่างมัน บุรุษที่เหลืออีกสองและหลินซี่หยีเข้าใจที่ชายชุดแดงกล่าวทั้งสองเคลื่อนประชิดด้านหลังและขนาบข้างเฉินเซี่ยงในฉับพลันก่อนลงมือจู่โจม เฉินเซี่ยงหัวเราะพลางกล่าวข้าเนี่ยนะปีศาจ ข้าจำได้ว่าเจ้าจู่โจมข้าก่อนและเจ้าก็ถูกกำตามทัน แต่ตอนนี้เจ้ายังมากล่าวหาว่าข้าเป็นปีศาจทั้งยังให้คนรุมข้าเนี่ยนะ ไอ้พวกบัดซบเอ๋ย ทันทีที่กล่าวจบมือซ้ายของเฉินเซี่ยงก็ปรากฏเหรียญตราที่ลุกโหมด้วยเพลิงสีเงินระยิบระยับดูราวกับแสงจันทร์ เหรียญเพลิงปั่นป่วนทั้งยังเป็นเหรียญเพลิงปั่นป่วนที่ทำพันธสัญญาแล้ว ฉากที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ที่กำลังจู่โจมหยุดมือเพราะพวกมันไม่รู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังจะทำอะไร พวก พวกเจ้าไม่อยากได้แล้วเหรอ ข้าอุตส่าห์เอาออกมาให้พวกเจ้าโดยเฉพาะเลยนะ เฉินเซี่ยงแค่นเสียงก่อนจะโยนเหรียญเพลิงปั่นป่วนใส่ชายคนหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆชายคนนั้นตกใจจึงรีบยื่นมือรับเหรียญที่กำลังตรงเข้ามา แต่เมื่อมือของมันสัมผัสจู่ๆเหรียญเพลิงปั่นป่วนกลับปลดปล่อยเพลิงที่มีสีสันคล้ายกับแสงจันทร์เข้าแผดเผาทั่วร่าง ช่วยข้าด้วย มันกำลังจะฆ่าข้ามันกำลังจะฆ่าข้าช่วยข้าด้วย ผู้คนที่ได้ยินเสียงกรีดร้องของชายนั้นต่างรู้สึกหวาดกลัว ผู้คนจ้องมองเพลิงสีเงินที่งดงามด้วยความหวาดกลัวเพราะมันสามารถแผดเผานักสู้จนตายได้ จากนั้นไม่นานกลุ่มเพลิงสีเงินค่อยๆควบรวมกันก่อนกลับคืนสภาพของเหรียญเพลิงปั่นป่วนอีกครั้งแล้วหายกลับสู่มือของเฉินเซี่ยง ทุกคนที่นี่ก็เห็นว่าข้าคืนเหรียญเพลิงปั่นป่วนให้เจ้าแต่เจ้ากลับไม่รับเอามันไป เฉินเซี่ยงโยนเหรียญเพลิงปั่นป่วนเล่นในมือผู้คนที่จ้องมองเผยแววตาความกลัวดูจากสีหน้าและท่าทางแล้วคนอื่นๆกลัวว่าเฉินเซี่ยงจะยืนเหรียญเพลิงใส่ ยามนี้ชายคนที่ถูกเพลิงสีเงินแผดเผานอนหมดสภาพอยู่บนพื้นซึ่งเพลิงที่กำลังแผดเผามันก็ค่อยๆหายไปอย่างช้าๆในระหว่างที่เพลิงแผดเผาชายคนนั้นผู้คนโดยรอบสัมผัสได้ถึงรัศมีของเพลิงอย่างชัดเจนแต่ไม่อาจสัมผัสกับความคลื่นความร้อนของเพลิงได้แต่ด้วยเสียงร้องของชายคนนั้นดูเหมือนเพลิงสีเงินจะรุนแรงมาก หลังจากเพลิงสีเงินดับไปร่างกายของชายคนนั้นกลับดูราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเว้นแต่เพียงใบหน้าของมันบิดเบี้ยวเพราะความเจ็บปวดเหตุการณ์เช่นนี้นับว่าประหลาดเป็นอย่างมาก ชายชุดแดงค่อยๆคลานเข้าไปหาชายคนที่ถูกเพลิงครอกแต่เมื่อมันเอื้อมมือสัมผัสสิ่งที่มันเห็นคือจู่ๆชายคนนั้นกลับค่อยๆสลายกลายเป็นเถ้าถ่านฉากที่เกิดขึ้นทำให้ผู้ที่มองรู้สึกมึนงง เฉินเซี่ยงเองก็คาดไม่ถึงแต่เขาก็แอบเหยียดหยามมันในใจนี่คือชะตากรรมผู้บ่มเพาะเพลิงปั่นป่วนแรกเริ่ม เหรียญเพลิงปั่นป่วนจะจุดเพลิงปั่นป่วนแรกเริ่มที่ซ่อนอยู่ภายในร่างของพวกมันจนเกิดเป็นเพลิงลุกไหม้แผดเผา ดูเหมือนเหรียญเพลิงปั่นป่วนแรกเริ่มจะส่งผลกับคนของเขาปั่นป่วนแรกเริ่มเป็นพิเศษหากข้าต้องการข้าย่อมสามารถจุดเพลิงปั่นป่วนแรกเริ่มภายในร่างกายของพวกมันได้ด้วยเหรียญนี้ได้ และนี่คือประโยชน์ของเหรียญเพลิงปั่นป่วนที่เฉินเซี่ยงเองก็เพิ่งรู้ นี่เจ้าฆ่าเขา น้ำเสียงของชายชุดแดงสั่นเครือยามจับจ้องเฉินเซี่ยง เจ้านั่นแหละที่เป็นคนฆ่าเหรียญเพลิงปั่นป่วนแรกเริ่มแค่จุดเพลิงปั่นป่วนภายในร่างกายของมันแค่รออีกสักนิดให้ร่างกายของมันเย็นลงมันก็จะเป็นปกติแล้วใครใช้ให้เจ้าไปแตะมัน เฉินเซี่ยงผายมือสิ่งที่เขากล่าวคือความจริง เจ้า ชายชุดแดงกระอักโลหิตคำโตสภาพร่างกายของมันก็ย่ำแย่ไม่แพ้กันตัวมันยามนี้ดูราวกับคนตาที่ไม่ว่าผู้ใดก็สามารถสังหารมันได้ ยามนี้คนของเขาปั่นป่วนแรกเริ่มบาดเจ็บหนึ่งและตายอีกหนึ่งทำให้สองคนที่เหลือหมดแรงใจสู้ต่อเพราะเฉินเซี่ยงมีเหรียญเพลิงปั่นป่วนอยู่ในครอบครองหากทั้งสองถูกเพลิงสีเงินแผดเผาชะตากรรมคงไม่ต่างกับชายผู้ที่ถูกแผดเผาก่อนหน้ายิ่งพวกมันย้อนคิดยิ่งรู้สึกหวาดกลัว หลินซี่หยีเคลื่อนเข้ามาข้างกายชายชุดแดงก่อนกล่าวอย่างเย็นชาผู้อาวุโสก็บอกไว้แล้วว่าอย่ายั่วยุเขาจากนั้นนางก็พาชายชุดแดงจากไป นางจ้องมองเฉินเซี่ยงไม่วางตาเพราะกลัวว่าเฉินเซี่ยงจะลงมือแต่เฉินเซี่ยงกลับยิ้มให้นางเล็กน้อยซึ่งหมายความว่าเขาไม่สู้ต่อ ตอนนี้ข้าต้องทดสอบผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆเพราะฉะนั้นเรื่องขัดข้องหมองใจของพวกเจ้าก็จงไปสะสางกันที่อื่นชายชราผู้คุมการทดสอบกล่าว เฉินเซี่ยงเก็บเหรียญเพลิงปั่นป่วนก่อนเดินเข้าหาฟ้านหยาคุณเฉินเซี่ยงแตะไหล่อีกฝ่ายที่กำลังหวาดกลัวจนตัวสั่น นี่ท่านกลัวอะไร เฉินเซี่ยงหัวเราะ ก็กลัวเพลิงของเจ้านั่นแหละเพลิงของเจ้าคนเมื่อครู่รุนแรงกว่าเพลิงม่วงทั่วๆไปทั้งยังใช้ปราณกิเลนได้อีกอย่างแรงกดดันที่มันแผ่ออกมาก็น่าหวาดกลัวแต่กลับทำอะไรเจ้าไม่ได้ ฟ้านหยาคุณกล่าวข้าว่าร่างกายของเจ้าคงสามารถต้านทานเพลิงที่ทรงพลังได้และเพลิงของเจ้าก็ทรงพลังมากด้วย เฉินเซี่ยงยิ้มแต่ไม่ได้กล่าวต่อ ฟ้านหยาคุณรู้สึกมีความสุขที่ได้เดินทางไปยังโลกมนุษย์เขามีโอกาสได้พบและได้เป็นพี่ชายของเฉินเซี่ยงแต่หากทั้งสองไม่ได้พบกันและกลายเป็นศัตรูตัวเขาอาจกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้ว ยามนี้การทดสอบในรอบแรกของการแข่งขันก็สิ้นสุดลงแล้วผู้ผ่านเข้ารอบทั้งหมดมีเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบคนเท่านั้น ผู้ที่ผ่านเข้ารอบนับว่ามีเพลิงที่ไม่ธรรมดาแต่จากนี้ไปคือการแข่งขันที่แท้จริง ชายชรากล่าวและต่อไป ข้าจะทำการประกาศของรางวัลสำหรับผู้ชนะการแข่งขัน คำกล่าวของชายชราทำให้ผู้คนเสียงโห่ร้องยินดีเพราะบางคนได้ยินมาว่ารางวัลในครั้งนี้คือของล้ำค่า รางวัลสำหรับผู้ชนะในครั้งนี้คือวารีศักดิ์สิทธิ์แห่งดวงดาว คำกล่าวของชายชราทำให้ผู้คนแตกตื่นโกลาหลในทันที ฟ้านหยาคุณอุทานขึ้นก่อนกล่าวภายในนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งดวงดาวอยู่ในแต่ละปี มันจะแผ่ปราณศักดิ์ออกมาปราณศักดิ์เหล่านั้นมีระดับพลังงานที่รุนแรงกว่าปราณสวรรค์การที่นิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์นำวรากสีออกมาแบบนี้ย่อมหมายความว่าบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ภายในนิกายอย่าได้ให้กำเนิดวารีออกมา และที่สำคัญวารีศักดิ์สิทธิ์นี้ยังเทียบได้กับผู้ที่ดูดซาบปราณสวรรค์เป็นเวลานานถึงหนึ่งร้อยปี แต่ถ้าวารีศักดิ์สิทธิ์บรรจุมาในขวดขนาดเล็กนั่นหมายถึงภายในนั้นบรรจุด้วยวารีศักดิ์สิทธิ์ประมาณสิบหยดหากผู้ใดก็ตามที่ดื่มกินและดูดซับปราณที่อยู่ภายในจะทำให้ได้ครอบครองปราณสวรรค์หลายร้อยปีภายในพริบตาซึ่งหากเทียบกับผู้บ่มเพาะระดับเราแล้ววารีศักดิ์สิทธิ์นับเป็นสมบัติที่ล้ำค่าอย่างที่สุด หลังจากนั้นชายชราก็กล่าวอย่างสงบวารีศักดิ์สิทธิ์หนึ่งขวดประกอบด้วยวารีศักดิ์ทั้งหมดหนึ่งร้อยหยดหากพวกเจ้าทุกอย่างปรารถนาจะครอบครองพวกเจ้าต้องพยายามให้มาก การแข่งขันรอบที่สองนี้ไม่ต่างไปจากปีก่อนๆนั่นก็คือการสกัดกลั่นเม็ดยาธาตุแท้จริงตามสมุนไพรและเตาปรุงยาที่เราเตรียมให้ เฉินเซี่ยงรู้ว่านักปรุงยาเกือบสองร้อยคนที่ผ่านเข้ารอบนี้ล้วนเป็นผู้มากพรสวรรค์ สิ่งที่เขาทราบในตอนนี้คือตู่เยี่ยนเหยาสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาระดับพิภพขั้นกลางได้ ส่วนฟ้านหยาคุณก็สามารถสกัดกลั่นเม็ดยาระดับพิภพขั้นต่ำได้เพียงแต่ตู่เยี่ยนเหยาไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันด้วย ยามนี้เฉินเซี่ยงยังไม่เชี่ยวชาญการสกัดกลั่นเม็ดยาระดับลึกล้ำขั้นสูงมากเท่าใดนักหากต้องให้เขาสกัดกลั่นเม็ดยาระดับพิภพขั้นต่ำหรือกลางเขาย่อมไม่สามารถต่อกรกับคนอื่นๆได้ คุณคุณภาพของเตาปรุงยาที่นิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์เตรียมมานั้นค่อนข้างดี นี่ทำให้เฉินเซี่ยงประหลาดใจแต่หากเตาปรุงยาที่นิกายเตรียมมาสภาพไม่ดีนักยามสกัดกลั่นเม็ดยาก็เสี่ยงที่จะทำให้เตาระเบิดซึ่งหากเป็นเช่นนั้นย่อมทำให้ผู้ชมผิดหวัง ถ้าใช้เตาปรุงยาคุณภาพดีกว่านี้บางทีข้าอาจเอาชนะได้ฟ้านหยาคุณกระซิบ เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวฮ่าฮ่างั้นเราคงต้องดวลกันอีกครั้งว่าใครจะเป็นผู้ชิงวารีศักดิ์สิทธิ์ได้ ฟ้านหยาคุณส่ายหน้าพลางกล่าวจริงๆแล้วการแข่งขันนี้อาจไม่ยุติธรรมกับเจ้าเพราะบางทีอาจมีเม็ดยาระดับพิภพขั้นต่ำที่ต้องสกัดกลั่น ฟ้านหยาคุณเข้าใจระดับการปรุงยาของเฉินเซี่ยงเป็นอย่างดีถึงเขาจะรู้ว่าทักษะและพรสวรรค์ด้านการปรุงยาของเฉินเซี่ยงจะไม่ธรรมดาทั้งยังเหนือกว่าตนอยู่พอสมควรแต่ระดับเม็ดยาที่เฉินเซี่ยงสกัดกลั่นได้ในตอนนี้คือเม็ดยาระดับลึกล้ำขั้นสูง ภายในลานกว้างบริเวณงานแข่งขันปรุงยานักปรุงยากว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเริ่มนำเตาปรุงยาที่ได้รับวางลงตรงหน้าก่อนนั่งขัดสมาธิเพื่อรอสมุนไพรจากนิกายเม็ดยาศักดิ์สิทธิ์ ระดับของเม็ดยาธาตุแท้จริงในสายตาของเหล่านักปรุงยาคือเม็ดยาระดับต่ำเมื่อพวกเขาทราบว่าต้องสกัดกลั่นเม็ดยาระดับต่ำเช่นนี้พวกเขาจึงเอาแต่แค่นเสียงด้วยความไม่พอใจและยิ่งได้รับสมุนไพรมายิ่งทำให้พวกเขากลด่าอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เฉินเซี่ยงได้รับสมุนไพรและตรวจสอบมัน เขาพบว่าคุณภาพของพวกมันเลวร้ายมากบางชนิดยังไม่โตเต็มที่หรือขาดการดูแลยกตัวอย่างเช่นหญ้าห้าใบก็มีแค่สี่ใบเห็ดวิญญาณก็มีรอยฟันขบกัดของสัตว์อสูร แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นสมุนไพรเหล่านี้ยังสามารถคายปราณสมุนไพรที่รุนแรงยามถูกอบด้วยเพลิงจนสามารถบีบอัดให้กลายเป็นเม็ดยาได้แต่นั่นก็ทำให้เฉินเซี่ยงยิ้มเล็กๆนั่นเล็กเพราะตัวเขาเองสกัดกลั่นเม็ดยาธาตุแท้จริงไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง อย่างน้อยๆสมุนไพรพวกนี้น่าจะสามารถสกัดกลั่นเม็ดยาได้ทั้งหมดเจ็ดเม็ดแค่ต้องใช้เวลา เฉินเซี่ยงจ้องมองสมุนไพรพลางแอบคำนวณเพราะด้วยยามนี้ยังไม่เริ่มการแข่งขันเขาจึงยังไม่สามารถจัดเตรียมสมุนไพรได้ หลังจากรอให้ทุกคนรับสมุนไพรจนครบชายชราก็ประกาศเริ่มการแข่งขัน ข้าคิดว่าพวกเจ้าสมควรทราบว่าหากพวกเจ้าผ่านเข้ารอบต่อไปได้พวกเราก็เพิ่มระดับความยากมากขึ้นดังนั้นพวกเจ้าจงเตรียมตัวให้ดีเริ่มการแข่งขันได้ เฉินเซี่ยงเตรียมสมุนไพรพลางขบคิดถึงการแข่งขันในรอบต่อไปซึ่งฟ่านหยาคุณได้กล่าวเอาไว้แล้ว ทันทีที่เริ่มการแข่งขันนักปรุงยาแต่ละคนก็เริ่มจัดเตรียมสมุนไพรกันอย่างวุ่นวายนักปรุงยาบางคนไม่ได้เตรียมสมุนไพรมากนักเพราะสมุนไพรที่ได้รีบมาคุณภาพต่ำเกินไปหากต้องการคงปริมาณปราณและผงสมุนไพรเอาไว้พวกเขาต้องเตรียมสมุนไพรด้วยความระมัดระวัง ตั้งแต่ที่เฉินเซี่ยงเห็นสมุนไพรเขาก็เริ่มใช้ทักษะจำลองการสกัดกลั่นและจัดเตรียมสมุนไพรอย่างรวดเร็วก่อนนะจะนำพวกมันใส่ลงไปในเตาปรุงยา คาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงผู้ลึกลับจะมีพรสวรรค์ด้านการปรุงยาที่ไม่ธรรมดาเพราะเขาเป็นคนแรกที่เริ่มสกัดกลั่นก่อน น้ำเสียงของชายชราเผยให้เห็นความประหลาดใจความแข็งแกร่งที่ผิดธรรมดาวิธีการสังหารที่โหดเหี้ยมอำมหิตและที่สำคัญเขายังมีพรสวรรค์ด้านการปรุงยาที่เหนือชั้นจนสามารถเริ่มสกัดกลั่นได้ก่อนคนอื่นๆดูเหมือนเราต้องเตรียมของขวัญชิ้นพิเศษให้เขาเสียหน่อยแล้ว เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วเขาสัมผัสได้ถึงลางไม่ดีที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อได้ยินคำกล่าวของชายชราเหล่าผู้ชมล้วนตั้งหน้าเฝ้ารอพวกเขาได้ยินที่ชายชรากล่าวว่าของขวัญชิ้นพิเศษนั่นอาจหมายถึงการทดสอบที่ไม่ธรรมดา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ